ปลื้มแบบตื่นเต้นคือมันทุกอย่างเลยแล้วมันเป็นอะไรที่เราได้ไปอยู่ในคอนเสิร์ตที่แบบมันใหญ่มากอะไรเงี้ยมันเป็น festival ที่ทุกคนใฝ่ฝันอะไรเงี้ย
ก็พูดไทยให้รู้กันไปเลยสิคะนี่นะคะว่า I'm Thai ค่ะ Lisa ตอบคำถามสุดท้ายนะคะ กับสื่อเมกายักษ์ใหญ่เป็นภาษาไทยน่ารักแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าความน่าเอ็นดูของน้องคือน้องพูดภาษาไทยตลอด ไม่ว่าจะไปออกรายการเล็กใหญ่อะไรยังไงนะคะ คือน้องไม่เคยลืมตัวตนค่ะ แล้วก็เรียกว่าส่งเสริมภาพลักษณ์เราจริงๆอะนะคะ นอกจากพูดภาษาไทยแล้วที่ได้ใจก็คือส่งค่ะแกงเผ็ดค่ะ อย่างพะแนงไก่ไปโกอินเตอร์อีกแล้วนะคะ โอ้ยพะแนงไก่นะ เอามาขายคู่ลูกชิ้นยืนกินกันไปเลยนะคะ คือต้องบอกว่าประทับใจมาก เพราะแอดชอบกิน <laughs> พะแนงไก่นะคะ คือเป็นอะไรที่เป็นทีเด็ดของบ้านเรามากๆเลยค่ะ ก็เชื่อว่าตอนนี้หลายคนนะ หลายประเทศที่เป็นแฟนคลับ ก็ตามกินพะแนงไก่กันแล้วด้วยนะคะแต่อย่างสหรัฐเองเนี่ยอาจจะรู้จักก็ได้นะ ที่นั่นร้านอาหารไทยเยอะมาก แล้วฝรั่งเนี่ยบางทีเขาแบบมีแบบชวนกันไปกินมื้ออาหารไทยนะ บ่อยซะยิ่งกว่าเราอีกก็มีนะคะ บางทีเรายังกินอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเลยใช่ไหม แต่เขาเนี่ยชอบอาหารไทยมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะเผลอๆนี่พะแนงไก่ขายดีอีกนะคะที่สหรัฐนะคะอันนี้ล่ะค่ะก็เป็นคำถามน่ารักน่ารักนะ เขาก็ยิงคำถามแบบสั้นๆรัวๆ แต่ว่ารู้จัก Lisa หมดเลยนะคะ สำหรับ Complex ค่ะ ก็เป็นสื่อเมกายักษ์ใหญ่ด้านฮิปฮอปเลยนะคะ คือดังมากสำหรับเขาค่ะ สัมภาษณ์แต่แบบว่าศิลปินตัวเบ้งๆทั้งนั้นเลยนะคะ ล่าสุดก็มาสัมภาษณ์น้องค่ะ เรื่องความชอบด้วย ชอบสีอะไร ชอบสีเหลือง ชอบดอกไม้อะไรน้องบอกง่ายมากเลยจ้า ทานตะวัน เพราะทานตะวันสีเหลืองนะ <laughs> เป็นคนที่ไม่ซับซ้อนค่ะพูดเลย แล้วก็มีถามอะไรอีกล่ะ กระเป๋าเนาะ แบบของวินเทจ น้องก็บอกว่าฉันจะเป็น Celine ตัววินเทจอยู่แล้วจ้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแอบโปรโมทด้วยให้คุณพ่อเอดีอีกแล้วนะคะ เป็นกระเป๋ารุ่น Lisa Bag นั่นเองค่ะ ที่เอาไปตั้งเป็นชื่อน้องเลยนะ แล้วก็โซเอากันไปทั่วโลกนะคะ อย่างนี้ไม่ให้คุณพ่อรักได้ยังไงอะนะคะ แล้วมีอะไรอีกนะ เขาถามน้องเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ของที่ต้องพกติดตัว อ่า น้องก็บอกว่ามีมือถือแล้วอุ่นใจ อย่าง อ่า แรกๆน้องไปน้องอาจจะพูดภาษาเกาหลีหรืออะไรไม่ได้อย่างนี้เนาะ มือถือก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะเขาก็ยังถามอีกนะคะ ว่าน้องชอบอะไรยังไงค่ะ น้องก็บอกชอบเจ้าโอลาฟนะคะ แล้วก็เคยแต่งตัวเป็นโอลาฟด้วยใช่ไหม โคฟเป็นโอลาฟใช่ไหมคะทุกคน เหมือนจริงๆแสนซนนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าฉันอยากไปฮาวายนะ ที่เที่ยวที่อยากไป ดูท่าจะฝังใจและชอบมากจริงๆอะนะคะ แหมก็สาวบิกินี่ของเราอะเนาะ เซ็กซี่แบบนี้ก็ต้องชอบอยู่ทะเลนะคะ ซึ่งมันก็เข้ากับคำตอบที่น้องบอกว่าฉันชอบ summer ค่ะ เพราะว่าฉันไม่ชอบอากาศหนาว และอีกอย่างฉันก็คุ้นชินเพราะฉันเป็นคนไทยไง อย่างนี้นะคะ น่ารักจริงๆค่ะ ก็เป็นคำตอบที่ตอบออกมาจากใจนะคะ แต่ก็เชื่อว่าทำให้ทั่วโลกเนี่ยรู้จักกับลลิซ่ามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีการถามด้วยนะว่าชอบท่าเต้นเพลงอะไรยังไงน้องก็ชอบบอกว่าดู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 นะคะ แล้วก็เล่าไปค่ะว่าตั้งแต่แบบเท็ดดี้บอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงท่าเต้นได้นั้นนู่นนี่นั้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายคำถามคำตอบเป็น คิว แอนด์ เอ เลยนะคะ น่ารักมากจริงๆ เอาวันนี้เอามาแบบย่อยๆให้ฟังแค่นี้สำหรับใครที่อาจจะแบบ เออไม่ได้ดูเต็มๆนะ หรืออาจจะแบบอยากรู้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตัวเต็ม ก็มาดู Apinews ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ตัวเต็มไว้ให้ ยังไงก็เข้าไปดูกันเยอะๆแล้วกันนะคะ เป็นการการันตีว่าน้องเราเนี่ยเบอร์ดังระดับโลกจริงๆนะจ๊ะ อ่ะ ว่าแล้วแยกย้ายค่ะ ไปหาซื้อพะแนงไก่ก่อนเด้อ แล้วเดี๋ยวแซ่บแค่ไหนมาว่ากัน แต่คงแซ่บไม่สู้ Lisa ของเราอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ ไปก่อนละกันค่ะ โอ้โอ้ทิ้งท้ายอีกหนึ่ง ก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าตัวโปรโมทแหม ใส่ธงเกาหลีให้ซะเยอะเชียวนะคะ แต่ว่าอ่ะเป็นว่าตัวเต็มน่าจะชื่นใจได้แล้วนะ น้องพูดถึงเมืองไทยตลอด พูดภาษาไทยด้วย น่ารักที่สุดนะคะ วันนี้แอดไปก่อนละกันนะคะ ใครปลื้มคำตอบคำถามไหนหรือว่ามีคำตอบไหนที่แอดยังไม่ได้ เล่าให้ฟังอยากจะคอมเมนต์บอกเพื่อนๆข้างล่างเพิ่ม ก็บอกได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ